มหาอุด เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณแม่ผมท่านเล่าให้ฟังครับ สาเหตุมาจากตอนที่ผมพาท่านสวดมนต์ก่อนนอนเมื่ออาทิตย์ก่อน แล้วผมก็สวดคาถาต่างๆเสริม ก่อนที่จะนั่งสมาธิและแผ่เมตตา พอแม่ผมท่านได้ยินเลยยิ้มแล้วบอกว่า ผมเหมือนคุณตามาก ชอบสวดมนต์ท่องคาถาต่างๆ มีเรื่องของตาเล่าให้ท่านฟัง อยากฟังไหม ผมพยักหน้าให้แม่ แล้วท่านก็เริ่มเล่าให้ผมฟังว่า ย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2470 คุณตาผมนั้นท่านชื่อศรีอาน แต่คนทั่วไปจะเรียกท่านว่าอาน นิสัยของคุณตาผมคือ เป็นคนนิ่งๆ ใจดี ชอบช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน ที่สำคัญท่านชอบสวดมนต์นั่งสมาธิมาตั้งแต่จำความได้ เล่าให้แม่ผมฟังว่า ครั้งหนึ่งเคยเข้าไปในป่าไผ่ลึกบนภูเขา แล้วไปเจอพระสงฆ์ชรารูปหนึ่ง ครองจีวรเก่าคลำสีมนมนแต่ดูสงบนั่งอยู่หน้ากอไผ่ใหญ่ ท่านนั่งสมาธิอยู่ ตาเห็นก็แปลกใจ มองหากฎหรือใครผู้ติดตามก็ไม่มี พอเงยหน้าอีกทีก็เนี่ยจ้ำเบ้าเลย เพราะภิกษุชรานั้นมายืนอยู่ตรงหน้า มองหาใครพ่อหนุ่ม ขอโทษครับหลวงพ่อ ผมกำลังมองหาว่าท่านมายังไง มากับใครครับ ช่างสงสัยจริงๆ ไม่เคยเห็นพระธุดงค์เลยหรือ ผมขึ้นมาหาของป่าหลายครั้งแล้ว ยังไม่เคยเจอพระแบบท่านเลยครับ หลวงพ่อเพิ่งจะมาถึงนะ ธุดงค์มาเรื่อยๆ ถ้าไม่ได้รีบอะไร พรุ่งนี้ผมจะเอาของมาใส่บาตรให้ท่านแต่เช้าได้ไหมครับ ได้สิ แต่อย่าบอกใครก็แล้วหลวงพ่ออยู่ที่นี่ คนยิ่งมากมาย ความวุ่นวายก็จะตามมา หลังจากกราบลาท่านแล้ว ตาอานก็เดินลงมาด้วยความดีใจ แต่มันก็ไม่อาจพ้นสายตาเพื่อนสนิทกันที่ชื่อเมฆ ที่เป็นคนฉลาดแกมโกง เล่ห์เหลี่ยมเยอะ เมฆเดินตามตาอานไปจนถึงบ้าน พอไปถึงบ้านก็แกล้งเรียกบอกให้มาหา มีเรื่องจะคุยด้วย ตาอานก็เดินมา แล้วเมฆก็บอกว่า เมื่อกี้ไปบนภูเขาแต่ไม่ได้อะไรติดมือ แต่ทำไมยิ้มกริ่มดูมีความสุขจัง เอ็งไปเจออะไรมา ตาอานท่านก็อึกอัก ใจหนึ่งก็รับปากหลวงพ่อไว้แล้ว แต่ใจหนึ่งก็กลัวที่ตัวเองจะผิดศีลข้อมุสา คิดในใจ ว่าบอกแค่เจ้าเมฆคนเดียว หลวงพ่อท่านคงไม่ว่าอะไรกำมัง เลยเล่าให้ฟัง พอได้ยินดังนั้น เมฆก็บอกว่างั้นพรุ่งนี้มันจะขึ้นไปหาหลวงพ่อด้วย เผื่อจะได้ของดีติดไม้ติดมือ ตาอานได้แต่ถอนหายใจเบาๆ เช้าวันต่อมาตาอานทำการนึ่งข้าวเหนียว ปิ้งปลารดกับปลาเข็งอย่างละตัว ใส่ห่อใบตอง พร้อมกับหมากส้มมอ ไปเพื่อจะใส่บาตรพระ เมฆมาดักรออยู่ตีนภูก่อนแล้ว ในตัวมีห่อใบตองอยู่2ห่อ เป็นข้าวกับหนังวัวถูปิ้งสุกแล้ว ทั้งสองคนเดินลัดล้อขึ้นไปเรื่อยๆ เมฆก็บ่นว่า ทำไมขึ้นมาไกลจัง สงสัยท่านต้องไม่ใช่พระธรรมดาเป็นแน่ พอไปถึง หลวงพ่อท่านยืนหันหน้าเข้าสู่กอไผ่ ค่อยๆหันมาเห็นตาอานกับเมฆพร้อมห่อข้าวที่มาถวาย ก็ยิ้มบอกว่า ท่านมีรูปเดียว ทำไมเอามามากมาย แล้วนี่ใครมาด้วยได้ยังไง พร้อมกับหันไปมองเจ้าเมฆที่บอกว่าเป็นเพื่อนกับตาอาน หลวงพ่อไม่ได้เอ่ยอะไร ท่านมองทั้งสองคนแล้วบอกว่า ไหนๆเห็นแก่ที่เอาข้าวมาถวาย หลวงพ่อจะให้ของดีกันคนละอย่าง อยากได้อะไร เมฆรีบชิงพูดขึ้นมาว่า ผมอยากได้ของที่ทำให้มีเสน่ห์ ใครเห็นแล้วรักแล้วหลง ส่วนตาอานบอกว่า ไม่อยากได้อะไร แค่ได้มาถวายอาหารหลวงพ่อก็พอใจแล้ว ท่านหยิบไม้แก่นหนึ่งมาไว้แล้วกำ หลับตาท่องคาถา แล้วพอคายออกมา ไม้ในมือหลวงพ่อกลายเป็นไม้ที่มีรูปร่างเหมือนนกตัวเล็กๆ ยื่นให้เมฆแล้วบอกว่า สาริกานกแห่งสวรรค์ ใครเห็นใครรักใครหลง จงใช้มันให้ถูกต้อง ได้เขาแล้วต้องเลี้ยงดู ห้ามทิ้งขว้าง และที่สำคัญห้ามผิดลูกเมียใคร มิฉะนั้นจะเกิดผลร้ายกับตัวเอง เมฆไหว้แล้วรับมาใส่กระเป๋าเสื้อ แต่ปรากฏว่า อยู่ๆมีลมพัดเอาไม้นกสาริกากระเด็นไปไกล เมฆเดินตามไปเก็บจนไกล ทีนี้หลวงพ่อหันมาหาตาอานบอกว่า นั่งคุกเข่าหน่อยสิ เดี๋ยวหลวงพ่อจะให้พร พอตาอานนั่งลง ท่านก็หยิบเอาก้อนหินเล็กๆมาจากกอไผ่ เอามาวางลงบนศีรษะตาอาน แล้วบริกรรมคาถา แล้วก้อนหินนั้นก็วิ่งลงมาที่หัว ไหลลงมาที่แขนขา แล้ววนขึ้นมาที่กลางอก หลวงพ่อบอกว่า นี่คือเหล็กไหลในถ้ำแห่งหนึ่งที่ลาว เทวดาที่นั่นถวายให้ท่าน หลังจากที่เจอกันเมื่อวาน ท่านได้เพ่งดูนิสัยตาอานแล้วมั่นใจว่าเป็นคนดี พอที่จะครอบครองได้ อีกต่อไปจะเกิดเหตุร้ายใกล้ๆกับหมู่บ้านที่อยู่ คาถานี้เอาไปคุ้มกันด้วย พอดีกับที่เมฆเดินมาถึงพอดี หลวงพ่อท่านให้พนมมือแล้วตั้งนะโมสามจบแล้วท่องคำว่า อนิทัสนะอปาติคา ซึ่งเมฆก็จำได้พอดี มันก็ยิ้มใจว่าตาจารย์ได้เพียงแค่บทสวดเท่านั้นที่มันก็ได้มาฟังทันแต่มันก็ได้นกสาริกาอีกอย่าง หลังจากมอบคาถาให้เสร็จหลวงพ่อบอกว่าคาถาเมื่อสักครู่ที่ให้ไปมีข้อห้ามไม่กี่ข้อ ห้ามผิดลูกเมียใครห้ามเนรคุณคนห้ามด่าว่าบุพการี คาถาจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่นั้นมันขึ้นอยู่ที่ว่าผู้ที่ใช้ผิดคำครูหรือไม่ แล้วท่านก็บอกว่าไม่ต้องขึ้นมาอีกแล้วนะอีกไม่กี่วันท่านก็จะออกธุดงค์ไปต่อ ตาอานก็ก้มกราบท่านแล้วรีบเดินตามเมฆที่ล่วงหน้ามาก่อนแล้ว ผ่านเหตุการณ์นั้นมาก่อนที่จะไปทำงานตาอานมักจะท่องคาถานี้อยู่เสมอ ซึ่งมีหลายอย่างที่ทำให้ท่านเชื่อว่าคาถานี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเช่นไปช่วยเกี่ยวข้าวบ้านญาติอยู่ไกลๆก็ทำกันตามปกติ ไม่รู้ยังไงลุงของตาอานมองไม่เห็นแกจังหวะที่ก้มลงไปเก็บเคียวที่หล่นผืน ลุงก็สับเอาที่คอดังฉับ คือคนที่อยู่ไกลๆทั้งป้าน้าสาวกรีดร้องกันหมดคิดว่าท่านคอขาดแล้ว แต่ตาอานลุกขึ้นมายืนเฉยคอมีเพียงรอยแดงเล็กน้อย ที่สำคัญเคียวอันนั้นงอเหมือนเอาไปสับก้อนหินมา มีแต่คนถามท่านว่าทำไมไม่เป็นอะไรก็ไม่กล้าบอกใครแค่ว่าดวงยังไม่ถึงคาดกระมัง ส่วนเมฆหลังจากได้นกสาริกาแล้วปรากฏว่าเที่ยวเล่นบ้านสาวคนนั้นคนนี้ไปทั่ว บ้านไหนลูกสาวสวยเนี่ยไล่จีบจนหมดแล้วก็ติดด้วยพาไปเถียงนาประจำ ตาอานก็เตือนว่า หลวงพ่อบอกอย่าผิดลูกเมียใครได้แล้วต้องแลดูห้ามทิ้ง เมฆก็ยักไหล่บอกว่ามันยังไม่เจอคนที่ถูกใจจริงๆนี่นา ถัดจากนั้นมา3 เดือนหมู่บ้านตำบลใกล้กันมีงานวัด เมฆมาชวนตาอานไปเที่ยว ตอนแรกก็ว่าจะไม่ไปแต่ที่บ้านก็บอกว่าไปเถอะทำแต่งานไม่เคยไปเปิดหูเปิดตาเลย พอไปที่งานวัดก็มีหนังกลางแปลงมาขายยาเมียงูอะไรประมาณนั้น แต่ตาอานมาสะดุดกับสาวคนหนึ่งที่สวยยิ้มหวานก็ไม่กล้าไปทักได้แต่ยืนมอง สาวคนนั้นเดินไปหาผู้หญิงอีกคนที่หน้าตาคล้ายกันคาดว่าน่าจะเป็นพี่น้องกัน เมฆมองตามแล้วบอกว่าสวยทั้งคู่เลยอยากรู้จักเสียแล้วสิ มันเอาไม้สาริกามาพนมแล้วเป่าลมออกไปทางสองสาว พลันเธอหันมายิ้มให้แล้วเดินมาหา คนที่ตาอานสนใจชื่อว่าสีดาซึ่งต่อมาคือคุณยายผมเอง ส่วนอีกคนเป็นน้องสาวชื่อว่าสีไพร เมฆถามว่าบ้านอยู่ไหน สีไพรบอกอยู่ไม่ไกลจากนี้ แต่ตาอานมองเห็นชายหนุ่ม2-3 คนมองมาทางเขาด้วยท่าทางไม่พอใจ ท่านเลยสะกิดเมฆบอกว่า มีคนจองแล้วมั้งสองคนนี้ สีดาหันไปมองแล้วบอกว่า นักเลงที่หมู่บ้านเธอเองชอบสีไพรมากเคยขู่ว่าจะฉุดไปทำเมียด้วย ตาอานเลยถามว่ามาเที่ยวเนี่ยกับใครกลับบ้านยังไงไม่กลัวโดนฉุดหรือ สีดาบอกว่ามากับน้าชายแต่ตอนนี้แกเมาอยู่ไหนไม่รู้ ปรากฏว่าน้าของสองสาวเมามากไม่สามารถพากลับได้เมฆเลยอาสาว่าจะไปส่งกับตาอาน หันมองดูชายกลุ่มนั้นหายไปแล้ว พากันเดินตามคันนามาเรื่อยๆพลันชายนักเลงนั้นก็ออกมาพร้อมไม้คมแฝกครบมือ พูดว่าจะเอาสาวทั้งสองคนไปขืนใจที่กระท่อมปลายนา สีดากลัวมากกอดสีไพเมฆก็เข้าไปสู้พร้อมกับตาอาน ด้วยความที่พอเป็นมวยทำให้นักเลงพวกนั้นสู้ไม่ได้แต่ก็โดนไม้คมแฝกตีจนบอบช้ำพอสมควร สาวๆพากลับมาบ้านพร้อมเล่าให้พ่อแม่ฟังก็นอนอยู่แคร่บ้านนั้นเลย ผ่านไป 2-3 วันอาการฟกช้ำก็เริ่มดีขึ้นจึงขอตัวกลับบ้านกันพ่อแม่สาวทั้งสองก็เตือนว่าถ้าเจอพวกนั้นอีกให้รีบหนีมันอาจจะเอาถึงตายได้ ตาอานกับเมฆเดินกลับมาช่วงโผล่เพแล้วเห็นวัดอยู่ไกลๆแต่ต้องตกใจเมื่อเจอโจทย์เก่า นักเลงนั้นอยู่ไกลๆมองดูในมือมันถือปืนมาด้วย ตาอานคิดในใจ สวยแล้ว รีบจับมือเมฆวิ่งหนีซึ่งเมฆก็วิ่งแต่สะบัดออกมาว่า แม่งตามล้างตามผ่านจังนะไอ้พวกจันไร เมฆมึงอย่าพูดแบบนั้น กูน่าจะขอคาถาคงกระพันกับหลวงพ่อท่าน ชิบหายเสน่ห์เหี้ยอะไรโดนปืนยิงแม่งไม่ช่วยอะไรเลยหาเอ้ย อย่าว่าท่านสิท่านให้ของดีมึงนะ ถ้ากูโดนยิงตายของดีเนี่ยช่วยกูได้ไหม เราแยกย้ายกันดีกว่าถ้าไปพร้อมกันเสร็จมันแน่ กูไปทำอะไรให้พ่อแม่มันวะแค่ไปคุยกับสาวที่มันชอบแค่นั้น เสียงปืนไล่หลังมาตาอานวิ่งไปหลบที่กุฏิในวัดส่วนเมฆเข้าไปหลบในโบสถ์ แล้วกุฏิที่ตาอานหลบมันสามารถมองเห็นภายในโบสถ์ได้อย่างชัดเจน เมฆเข้าไปนั่งหลังพระประธานหอบด้วยความเหนื่อย แต่แล้วนักเลงนั้นก็มาหยุดอยู่ที่หน้าโบสถ์พวกมันก็ถามกันว่า ไปไหนวะเห็นหลังไวๆ อยู่ๆมีลมพัดประตูโบสถ์เปิดออกทำให้เห็นว่าเมฆนั่งอยู่ข้างใน สองคนนั้นวิ่งไปหิ้วปีกมาคนที่เป็นหัวหน้าขึ้นลำกล้องปืนแล้วบอกว่า เก่งนักนะมึงตายเสียเถอะอนิทัศนะอปาติคา เสียงลั่นไกปืนหลังจากสิ้นคำท่องคาถาของเมฆที่ร่วงลงไปกองกับผืนจมกองเลือดตายทันที ตาอานข้องใจทำไมท่องคาถาแล้วถูกยิงเข้า เฮ้ยมันอยู่นั่นอีกคน มันชี้ตรงมาที่ตาอานมองอยู่ท่านรีบวิ่งลงกุฏิทันทีในใจก็ภาวนาคาถานี้ไปเรื่อยๆหันหลังกลับไปมองทั้งสามคนกำลังวิ่งตามมา เสียงปืนยิงใส่ตาอานซึ่งท่านยืนยันว่ามันถูกตัวท่านสองนัดแปลกที่มันเจ็บเหมือนแค่คนขว้างก้อนหินใส่ วิ่งมาจนถึงกอไผ่ใหญ่กอหนึ่งท่านเหนื่อยเลยไปแอบอยู่ข้างหลัง อยู่ๆกอไผ่ก็อ้าออกแล้วสิ่งที่ตาอานเห็นก็คือ หลวงตาท่านนั้นยืนยิ้มให้ ท่านกวักมือเรียกให้ตาอานเข้าไปหาแล้วก็พูดว่าที่เมฆตายก็เพราะผิดคำครู ท่านสอนว่าอย่าผิดลูกเมียใครได้แล้วต้องดูแล และที่สำคัญมันไปด่าบุพการีเขาแม้เขาจะเป็นศัตรูก็ห้ามไปว่าเขาเด็ดขาด ต่อให้มันท่องคาถามหาอุดตลอดเวลาพุทธคุณก็ไม่อาจช่วยได้หรอก ส่วนตาอานที่ไม่เป็นอะไรเพราะเป็นคนดีมีศีลธรรม คนดีมีศีลอยู่แห่งไหนก็เจริญคนชั่วช้าห่างเหินศีลธรรมอยู่ต่อหน้าพระประธานก็ไม่อาจต้านกรรม ตาอานไหว้ท่านแล้วก็เหมือนมีแสงเข้าตาวูบไปรู้สึกตัวอีกทีคือฟื้นที่บ้านสาวสีดาเสียแล้ว เธอบอกว่าไปเจอท่านนอนสลบอยู่ใต้กอไผ่ปลายนาโนนน้าชายเลยเอาใส่รถไถมาที่บ้านนี่แหละ ส่วนนักเลงสามคนนั้นไม่รู้เพราะกรรมหรือเหตุใด ตามไปจนสุดทางออกมาถนนเจอรถสิบล้อชนตายคาที่ทั้งหมดเลย ตาอานได้แต่ขอบพระคุณหลวงพ่อรูปนั้นแล้วหลังจากนั้นตาอานกับยายสีดาก็ไปหาสู่กันจนแต่งงานมีลูกด้วยกันหลายคนหนึ่งในนั้นคือคุณแม่ผมนี่แหละครับ ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าคนเราจะเป็นอย่างไรมีของดีคาถาอาคมมากมายเท่าไหร่ แต่หากไร้ซึ่งศีลธรรมและคำสั่งสอนของบุพการีครูบาอาจารย์แล้วคนคนนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับสัมภเวสีที่มีลมหายใจ ศีลคือกลิ่นหอมอันดีงามเนื้อนาบุญที่โลกทิพย์จะสามารถรับรู้จากการกระทำของคนที่มั่นใจในความดี เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ มหาอุดเรื่องเล่าของตาอาน เรื่องโดยหานใจสิงห์ขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใดแอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ